เพื่อนครับ พระพุทธรูปปางอุ้มบาตรนะฮะ ก็เป็นพระพุทธรูป องค์สีทองนะ สูงก็ประมาณ 20 เมตรนะ อยู่ที่วัดป่านะใกล้ๆแถวที่ผมพักอยู่นะฮะ ก็ด้านหลังก็จะเป็น โบสถ์สีทองเหมือนกันนะฮะ ก็ขออนุญาต ไม่พาเข้าไปนะฮะ เพราะว่าแดดร้อนมากนะฮะ ขออนุญาตถ่ายอยู่ไปใกล้ๆนะฮะ ถ่ายบริเวณไกลๆก็ได้นะ เพราะว่าแดดร้อนมากนะฮะ ตอนนี้บ่ายกว่าๆแล้ว พี่ก็ไปลุยทุ่งทานตะวันมานะฮะ ก็ขอเก็บภาพบรรยากาศเฉยๆนะฮะ เป็นบริเวณวัดทั้งหมดนะฮะ ด้านหน้าก็จะมีบันไดพญานาคนะฮะ พญานาคคู่นะพญานาค สามเศียรนะฮะ มีทางด้านสองฝั่งเลยนะฮะ ด้านหลังก็จะด้านข้างก็จะมีรถที่อาจเอามาประดับไว้นะครับเป็น นะ บริเวณนี้ เอามาตกแต่งสถานที่เฉยๆนะฮะนี่ก็จุดเด่นก็อยู่ที่องค์พระองค์นี้นะครับ พระอุ้มบาตร พระองค์ใหญ่ปางอุ้มบาตร เก็บภาพสวยๆฝากเพื่อนๆแล้วกันนะครับ